สวัสดีค่ะ เรามาแกะของกันนะคะ ของเราสั่งมาเพิ่มนะคะ จะมีอยู่2กล่องนะคะทุกคน เรามาแกะกล่องแรกกัน เป็นอุปกรณ์หูกระเป๋าของเรานะคะสำหรับใครที่ติดตามนะคะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากได้เส้นพลาสติกไปหัดทำนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0930532316 นะคะ นี่หูมาใหม่จ้า นี่คือหูกระเป๋าของเรา อันนี้จะเป็นหูไม้นะทุกคน เป็นไม้แท้ๆเลยนะคะ เป็นหูไม้นะคะ รูปทรงเหมือนอะไรอ่ะทุกคน เหมือนวงรีเหมือนตัวดีอะค่ะทุกคน แต่จะเป็นหูไม้นะคะ หูไม้เป็นเนื้อไม้แท้ๆเลย แต่อย่าถามนะ <laughs> ว่าไม้อะไรไม่รู้จริงๆนะคะ ว่าไม้อะไร นี่ เป็นเนื้อไม้งานไม้แท้นะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูนะคะ เราจะใส่กับงาน เป็นงานเส้นเล็กนะทุกคน เป็นงานเส้นเล็ก6 มิล มาดูกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกัน น่าจะอีกหลายคลิปอยู่นะทุกคน เราไว้มาดูกันนะคะ ว่าเราจะใส่กันแบบไหน ได้บ้างเนาะ จะมีอยู่2สีนะคะ ตัวนี้คือถ้าใครอยากได้ก็ลองทักมาดูนะว่าหูไม้นะทุกคน เป็นรูปทรงแบบนี้หรือใครจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะ ใครทำเป็นสำหรับแม่ๆที่ดูอยู่ก็จะทำไม่เป็นเนาะสำหรับการแคปหน้าจอเนาะให้ลูกๆหลานๆทำให้ก็ได้นะคะ เนี่ยใครอยากได้หูไม้นะคะ ก็คือรูปทรงแบบนี้ เนี่ยค่ะ ใครอยากได้ก็ลองทักมาดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นหูไม้นะ มี2สีนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสีอะไรอะ สีไม้นั่นแหละ สีหวาย เออ ใช่ เออ เวลาจะนึกชื่อไม่ออกนะทุกคน อะไรมันก็นึกไม่ออก แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เนื้อไม้สีดำ สีดำ แล้วก็สีหวาย จะมีอยู่2สีนะคะ ขอให้ดู <laughs> ขอแรงไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวมันแตก <laughs> เป็นเนื้อไม้ โอเค แล้วนี่ก็จะเป็นกระดุม กระดุมขายาว 1กล่องมี 1,000 ชุด นี่ พันชุดก็ได้ทั้งขาทั้งฝานะทุกคน ไม่มีหรอกที่จะมานั่งแยกขายฝาทีนึงขายขาอันนึง ไม่ใช่นะคะ ก็คือนี่แหละ ชุดหนึ่งก็ได้ไปทั้งขาทั้งฝานี่แหละค่ะ อันนี้กล่องหนึ่งมี 1,000 ชุด ใครไม่อยากได้ถึง 1,000 ชุด ถุงเล็ก 50 ชุด ทักมานะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นขายาวนะคะ ขาสั้นก็มี เดี๋ยวเราไปแกะอีกกล่องหนึ่งกันว่าอีกกล่องหนึ่งจะเป็นอุปกรณ์ตัวไหน ตัวนี้ก็จะเป็นกระดุมทั้งหมดเลยนะคะ กระดุมทั้งหมดเลยนี่ เดี๋ยวเก็บไว้เหมือนเดิมก่อน วันนี้มันดึกแล้วนะ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เราค่อยเก็บเข้า ที่เข้าทางกัน เก็บไปก่อนตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกล่องที่สองกันนะคะ สั่งของเยอะเหมือนกันนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวไปดูกล่องที่สอง อันนี้จะเป็นกล่องที่สองนะคะ กล่องที่สองมาสภาพเป็นยังไงบ้าง
ใช่พ่อผมเอามาให้
สภาพก็ ยุบยุบนิดนึง แต่ว่า ไม่น่าจะมีอะไร หลุดรอดออกไปได้ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน มาดูก่อน
ไหวหลบ
นี่คือกล่องที่สองของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกหูกระเป๋า ต่างๆนะคะ
ครับ
โอเค อันนี้จะเป็นหูตัวดีนะคะ หูตัวดีของเรามาแล้ว ตัวนี้จะเป็นแบบขุ่นนะทุกคน ก็จะเป็นโทนสีทึบ แล้วก็โทนสีหวานนะคะ นี่ แล้วก็จะเป็น หูบัวขนาด 40 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ หูบัวนะคะ ที่ร้านเราจะขายดีมากๆ แล้วก็มากๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งสั่ง2ครั้ง นะคะ อาทิตย์หนึ่งสั่ง2ครั้งเลยนะคะ ก็คือสั่งมาแป๊บเดียวก็หมด ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะ แดงสดกับสีเขียว แดงสดกับเขียว ตัวนั้นจะเป็นเขียวเขียวสดนะคะ ทุกคน แดงสดกับเขียวสด ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ฟ้ากับสีเขียวขี้ม้า ตัวนี้จะเป็นขนาดสั้นนะทุกคน 40 เซนติเมตร ตัวนี้จะเป็นสีชมพูเข้มกับชมพูอ่อนนะคะ 40 เซนติเมตรเหมือนกัน ตัวนี้ก็ขนาด 40 เซนติเมตรนะคะ สีขาวแล้วก็สีหวาย สีขาวแล้วก็สีหวาย ตัวนี้จะเป็น 50 เซนติเมตรนะคะ นี่จะยาวขึ้นมาแล้ว 40 กับ 50 ตัวนี้ 40 เซนสีขาว 40 เซน ตัวนี้ 50 เซนติเมตรนะคะ สะพายเข้าไหล่ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่แบบตัวไม่อวบอ้วนเท่าไหร่นะคะ ไม่ตัวใหญ่เนาะ คนตัวเล็กตัวผอมบอบบางอย่างนี้สามารถสะพายไหล่ได้ แต่ถ้าคนตัวแบบว่าอวบๆอ้วนๆหน่อยก็จะติดแขนนิดนึงนะ แต่ว่าปกติธรรมดาทั่วไปก็สะพายเข้าไหล่ได้อยู่นะทุกคน 50 เซนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีครีมนะคะ ต้องย้ำกันอีกทีว่าสีครีมนะคะ หูกระเป๋ากับเส้นพลาสติกนะคะ จะสีไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราสั่งมาคนละโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นหนังนะทุกคน จะเป็นเนื้อหนัง PU นะคะ จะไม่เหมือนกันกับสีของเส้นพลาสติกนะคะ เส้นพลาสติกของเรานะคะ สีครีมก็จะออกเป็นสีเหลืองแบบนี้ นี่เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นสีครีมนะคะ สีครีม เราเรียกสีครีมนะทุกคน นี่ ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้หูกระเป๋าสีครีมจะเป็นสีนี้นะคะ เทียบให้ดู ไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะประมาณนี้
อย่า
เทียบให้ดูนะคะ
ยืนอยู่ข้างหลังไม่โอสิไปข้างหลัง เดินไปทางโน้น
อันนี้ก็จะเป็นสีหวายนะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นสีหวาย
เออ นั่นแหละพอแค่นั้นพอ
นี่ สีเหมือนกันกับกล่องเลยนะแม่ๆนะ สีเหมือนสีกล่องเลยเห็นไหม สีหวายเขาเรียกสีหวายนะคะ สีหวาย
ภูเขาเยอะไม่ได้
ตัวนี้จะเป็นสีเขียวขี้ม้าจ้า
64
เขียวขี้ม้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำ 50 เซนนะทุกคน 50 เซน สีน้ำตาลนะคะ นี่ความแตกต่างระหว่างสีดำกับสีน้ำตาล มันจะมีสีน้ำตาลแล้วก็สีน้ำตาลแดงนะคะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลแดง ถ้าใครสั่งมาสีน้ำตาลอ่อน แม่ค้าก็จะจัดเป็นสีหวายนี่แหละให้ <laughs> นี่คือสีน้ำตาลกับสีหวาย ถ้าใครสั่งเป็นหูกระเป๋าหูบัว สีน้ำตาลอ่อน หนูจะเอาสีนี้ให้นะแม่ๆนะ หนูจะเอาสีนี้ให้นะคะ แม่ๆค่ะ นี่ ถ้าสั่งเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เพราะว่าเรามีแค่น้ำตาลเข้มกับน้ำตาลแดงเนาะ น้ำตาลแดงเราก็ยังมีอยู่นะคะ รอบนี้เราก็เลยไม่ได้สั่งน้ำตาลแดงเราเหลืออยู่1โหลเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ ขนาด 50 เซนติเมตร สีเทา ก็คือทุกเซตทุกชุดนะคะ จะมีอุปกรณ์ให้ในชุดเลยพร้อมนะคะ ก็คือหูกระเป๋านะคะ แล้วก็ตัวชุดปิดปากกระเป๋ามีแม่เหล็กมีกระดุมให้ในชุดเรียบร้อยจ้า ตัวนี้จะเป็นสีส้ม แล้วก็สีชมพูบานเย็น สีส้มกับชมพูบานเย็นนะคะ โอ้ย สีสดใส สวยงามหวานแหวว เหมือนไอศครีมเลยทุกคน น่ากินมาก
ใช่เหมือนไอศกรีม
เหมือนไอศครีมเลยลูกชายบอก ตัวนี้ก็จะเป็นกระดุมอีกหนึ่งกอง กระดุม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาย PVC นะคะทุกคน PVC สายยกม้วนน้ำหนัก 2 กิโลกรัมนะคะ ม้วนหนึ่งที่เราเคยวัดไว้ประมาณกี่เมตร จำได้ไหม
ใช่ไหมอันนี้นะ50 เมตร
ยาวประมาณ 50 เมตรนะทุกคน ประมาณนะคะ ประมาณคร่าวๆ ประมาณ 50 เมตร แต่เขาก็ไม่ได้แจ้งมาเหมือนกันนะคะ ทุกคนว่ามันยาวเท่าไหร่ แจ้งแค่น้ำหนักมานะว่าน้ำหนัก 2 กิโล สาย PVC ตัวนี้คือเราเอาไว้ใช้สำหรับทำชุดปิดปากกระเป๋าอ่ะทุกคน แล้วก็สายกระเป๋านะคะ ที่เราไว้ทำ นี่ก็จะเป็นกระดุม นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับของที่เราสั่งมาเพิ่มเติมในอาทิตย์นี้นะคะ ก็คือของมาถึงเร็วอยู่นะทุกคน ที่จริงนึกว่าจะมาถึงวันจันทร์นะคะเนี่ยมาถึงวันอาทิตย์ <coughs> มาถึงเย็นๆค่ำๆนะคะ เราก็จะมาแกะให้ดูตอนดึกๆไปเลยนี่ ดึกแล้วนะ เราก็จะมาแกะหูกระเป๋าให้ดูนะคะ เช็คของนะคะ เมื่อของมาถึงเนาะว่ามีตัวไหนขาดหายตกหล่นอะไรหรือเปล่านะคะสำหรับใครสนใจนะคะ อยากสั่งซื้อติดต่อได้ที่เบอร์โทร 093-053-2316 ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหูตัวดีนะทุกคนสีสันสดใสสวยงามมากเลย รอบนี้จะมีมาแบบขุ่นทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้มีแบบใสมานะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ